กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสผมนิดหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่า ผมยื่นกระทู้ตั้งแต่เปิดสมัยประชุมสภา ที่สำคัญผมยื่นยี่สิบกระทู้ มีรัฐมนตรีมาตอบกระทู้เดียวคือกระทรวงวัฒนธรรม แล้ววันนี้ผมทราบว่ามีเก้ากระทู้มีตอบอยู่กระทู้เดียว ของผมเนี่ยท่านประธาน ต้องกราบเรียนท่านประธานว่าพี่น้องประชาชนในเขต ตำบลกุสุมาลย์สามหมู่บ้าน ตั้งบ้านเรือนมาแล้ว มีบ้านเรือนแล้ว หกสิบเจ็ดปีท่านประธาน วันนี้มันเรื่องแปลกนะ จนวันนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์แม้แต่ หลังคาเดียว ผมจึงต้องฝากท่านนฤทธิ์ท่านผมทราบว่าท่านจะมาตอบผมอยู่ครั้งแรก ตำบลกุสุมาลย์หกสิบเจ็ดปีท่านประธานนี่คือคือเป็นเรื่องที่แปลกที่สุด มีโรงเรียนขนาดใหญ่ มีวัด คริสต์ ที่ใหญ่ที่สุดในโซนนั้นนอกจากท่าแร่ แต่วันวันนี้เขาไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็มาร้องผ่านกระบวนการหลายกระบวนการ ทั้งที่ดินจังหวัดก็มาชี้แจงทั้งเยอะแยะวันนี้เพราะนั้นวันนั้นเขา พาประชาชนมาพบผมแล้วผมก็ไปดูพื้นที่ สื่อออกไปทางทีวีก็ออกไปแล้ว
ครับ นิยมครับครับ
ว่า ไม่มีเอกสารสิทธิ์นั้นผมจึงฝากท่านนุริศว่า แต่ท่านขอบคุณท่านนั้นท่านโทรประสานผมเมื่อคืนนี้บอกว่าท่านจะมาตอบผมยี่สิบสามผมก็ยังมีความหวังอยู่นะแต่ถ้าท่านรัฐมนตรีอื่นบอกไม่ตอบละ ขึ้นมาบอกท่านประธานว่ายี่สิบสามผมไม่เชื่อนะครับเพราะว่าสภาเราจะหมดสมัยแล้วผมจึงฝากว่าที่ที่ถามผมถามไปสองข้อเนี่ย
ครับ
ฝากท่านอนุริศท่านรัฐมนตรี ท่านตอบตอบแล้วให้มีความหวังด้วยผมพออ่านในฟังที่เดียวท่านประธานในในสองข้อนี่ คือข้อหนึ่งบอกรัฐบาลมีแผนการดำเนินงานตรวจสอบการถือครอง
เชิญครับ
เพื่อขอออกโฉนดที่ดินให้แก่ประชาชน ในพื้นที่ตำบลกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์สกลนครหรือไม่อย่างไรข้อสองรัฐบาลมีแผนการดำเนินการตรวจสอบหรือถือครองเพื่อออกโฉนดที่ดินให้แก่ประชาชน
ครับ
ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือไม่อย่างไรเพียงสองข้อ
ครับ
ท่านมาตอบแล้วให้มีความหวังด้วยท่านประธานฝากท่าน
ครับ
รัฐมนตรีนฤทธิ์ด้วยว่าตอบแล้วขอมีความหวังไม่ใช่ตอบเพื่อให้ให้จบไปเฉยๆนี่เป็นความหวังจริงๆกันหวังสุดท้ายซึ่งผมเป็นสสฝ่ายค้านนี่ไม่มีช่องทางอื่นจริงๆท่านประธานนอกจากถามรัฐบาลแต่วันนี้รัฐบาลท่านก็ไม่ให้ความสำคัญสภาแล้วละครับผมก็
ครับ ให้โอกาส
ไม่รู้จะมีทางออกข้างไหนผมฝากท่านประธานท่านเดียวซึ่งผมถือว่าท่านเป็น
ครับ ครับผม
ที่ผู้มีอาวุโสสูงสุดในสภานี้จะเป็นความหวังให้สสฝ่ายค้านของผมเนี่ยท่านประธานครับขอบคุณมากผมใช้สั้นๆเนี่ยนะครับท่าน
คุณ